สงครามไม่ได้ทำให้เราสูงส่งขึ้น แต่สงครามทำให้เราตกต่ำลง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Love of the Thunder รายการสำหรับคนที่ชื่นชอบการสรุปหนังสำหรับวันนี้ผมจะมาสรุปหนังเรื่อง 1917 ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มรับชมกันดีกว่าครับ 6 เมษายน ปี 1917 เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 1 โดยสร้างจากเรื่องจริง เปิดฉากแรกเราก็จะพบกับตัวละครที่มีชื่อว่าเบรกและพระเอกของเราที่มีชื่อว่าสกอร์ฟิลด์โดยเขาทั้งสองนั้นได้หลับพักผ่อนอยู่ใต้ต้นไม้ หลังจากนั้นผู้บังคับบัญชาก็เข้ามาปลุกพวกเขาทั้งสอง เพื่อไปพบนายพลอิลิเมอร์ และได้รับภารกิจให้ไปบอกพันเอกแมคเคนซี่ที่กำลังจะเปิดฉากกับกองทัพเยอรมัน โดยมีคำสั่งให้ถอนกองกำลัง เพราะนายพลอิลิเมอร์นั้นได้ทราบถึงแผนการบางอย่างของเยอรมัน โดยเบคนั้นอาสาที่จะไปเพราะเขาต้องการไปพบกับร้อยโทโจเซฟที่เป็นพี่ชายของเขา ซึ่งตอนนี้กำลังบัญชาการอยู่แนวหน้า และนำจดหมายถอนกองกำลังไปให้พันเอกแมคเคนซี่ โดยมีพระเอกหรือสกอร์ฟิลด์ที่เป็นเพื่อนรักของเบคติดตามไปด้วย แต่ก่อนจะไปร้อยโทเลสลี่ได้ให้ปืนยิงพลุแก่เบรกและสกอร์ฟิลด์เผื่อสถานการณ์ฉุกเฉินสามารถขอความช่วยเหลือได้เสมอ จากนั้นเขาทั้งสองก็ได้เดินออกเดินทางไปโดยทันที โดยจุดหมายแรกที่พวกเขาต้องไปคือแนวตั้งรับของเหล่าพวกเยอรมัน จากนั้นเบคและสกอร์ฟิลด์ก็ได้มาถึงแนวตั้งรับของพวกเหล่าเยอรมัน แต่กลับพบว่าพวกเยอรมันได้ถอยทัพกลับไปหมดแล้ว พวกเขาทั้งสองได้ทำการสำรวจแนวตั้งรับและพบกับห้องใต้ดิน แต่ทันใดนั้นเองพระเอกของเราสกอร์ฟิลด์ก็ได้พบกับกับดักระเบิดที่ติดตั้งใกล้บริเวณห้องใต้ดิน ทันใดนั้นเองก็มีหนูตกลงมาใส่กับระเบิดจึงทำให้ระเบิดทำงาน แล้วก็ตู้มเล่นเอาทั้งสองเนี่ยเกือบไปคุยกับรากมะม่วงเลยครับ ทั้งสองได้ทำการหนีตายออกมาเพราะแรงระเบิดทำให้ห้องใต้ดินถล่ม จากการระเบิดในครั้งนั้นเนี่ยทำให้พระเอกของเราสกอร์ฟิลด์ถึงกับเสียขวัญเลยทีเดียวละครับ พระเอกจึงสั่งให้เบรกเพื่อนของเขายิงพลุเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่เบรกนั้นยืนยันที่จะไปต่อ เบรกจึงได้พูดปลุกใจพระเอกจึงทำให้พระเอกเลือกที่จะไปต่อ จากนั้นเขาทั้งสองก็ได้ออกเดินทาง และไปพบกับฟาร์มแห่งหนึ่ง ทั้งสองได้สำรวจฟาร์มแห่งนั้น สกอร์ฟิลด์ได้เหลือบไปเห็นวัวตัวหนึ่ง พระเอกของเราจึงตรวจสอบดูรอบๆและพบกับนม พระเอกเลยเก็บเอานมไว้ในขวดไว้ดื่ม แต่ในขณะเดียวกัน ทันใดนั้นก็มีเครื่องบิน3ลำกำลังไล่ล่ากันอยู่ แต่ก็มีเครื่องบินลำหนึ่งตกลงมาใกล้พวกเขาสองคน เรียกได้ว่าอะไรมันจะซวยขนาดนั้น เมื่อเครื่องบินตกลงมาเบคก็ได้เห็นว่ามีคนอยู่ในเครื่องบิน และได้ทำการช่วยชีวิตเขาเอาไว้ แต่ทันใดนั้นก็เกิดฉากที่ทำร้ายจิตใจคนดูเอามากๆ คือเบรกโดนทหารคนนั้นใช้มีดแทงและเสียชีวิตลง นี่แหละครับท่านผู้ชมความโหดร้ายของการเกิดสงคราม ไม่มีแม้กระทั่งมิตร มีแต่ศัตรูลูกเดียวเลย เบรกจึงไม่ได้ไปถึงสิ่งที่เขาปรารถนา ก่อนตายเบคจึงได้ฝากความหวังไว้กับพระเอกหรือสกอฟิลด์ให้ดำเนินภารกิจต่อ ก่อนจะไปพระเอกก็ได้ถอดแหวนและสร้อยคอของเบรกออก เพื่อที่จะนำไปให้พี่ชายของเบรก จากนั้นพระเอกก็ได้พบกับกลุ่มทหารฝ่ายเดียวกันแต่คนละหน่วย กลุ่มทหารเหล่านั้นจึงนำพระเอกไปส่งที่เมือง เพื่อให้พระเอกเดินทางต่อ สาเหตุที่ไปส่งพระเอกได้แค่นี้เพราะสะพานข้ามฝั่งขาดนั่นเองครับ พระเอกได้หนีตายจากกลุ่มทหารเยอรมันจนได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งกับเด็กทารก พระเอกจึงได้มอบนมและอาหารให้กับผู้หญิงคนนั้นเพื่อเป็นการตอบแทนที่ให้ซ่อนตัวและปฐมพยาบาลให้พระเอก จากนั้นพระเอกก็ได้หนีตายจากการไล่ล่าของพวกเยอรมัน จนตกลงไปในน้ำ กระแสน้ำได้พัดพระเอกจนไปถึงฝั่ง เมื่อพระเอกได้ขึ้นฝั่ง พระเอกก็ได้พบกับกองกำลังทหารของผู้พันแมคเคนซี่ และพระเอกก็ได้ฝ่าวงล้อมสงครามไปหาผู้พันแมคเคนซี่ นี่ถ้าไม่บอกผมนึกว่า Wonder Woman เล่นวิ่งไปกลางวงล้อมซะขนาดนั้น จากนั้นพระเอกก็ได้มอบจดหมายให้กับผู้พันแมคเคนซี่ ผู้พันแมคเคนซี่จึงถอนกำลังและได้ตามหาพี่ชายของเบคตามที่สัญญากับเพื่อนรักของเขาเอาไว้ พระเอกได้ส่งมอบแหวนและสร้อยคอของเบคให้กับพี่ชายของเบคและเล่าเรื่องการตายของเบค จากนั้นพระเอกก็ได้ไปนั่งข้างต้นไม้และหนังก็ได้ทำการตัดจบไปในที่สุด ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปเนื้อเรื่อง หากชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครอยากให้ผมสรุปเนื้อเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ณด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ